รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนแบตเตอรี่ ไม่เร่งไฟให้กับ Garmin Forerunner 645 นะครับ ก็ตอนแรกลูกค้าส่งมานะครับ ก็คือเปลี่ยนชุดฝาหลังแล้วก็กระจก หน้าปัดนะครับ เนื่องจากว่าขาที่ใส่สลักสายนาฬิกาแตกหักนะครับ แต่พอแกะออกมานะครับ ก็พบว่าแบตเตอรี่มีอาการบวมนะครับนี่นะฮะของเดิมมีอาการบวม ก็เลยได้แจ้งให้ลูกค้าทราบนะครับ ไม่แกะออกมาก็ไม่ทราบนะครับ เนี่ยนะฮะมีอาการบวม นะครับ ก็ลูกค้าก็เลยเปลี่ยนแบตเตอรี่ไม่เร่งไฟไปด้วยนะครับ ก็ตรงนี้ ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ชาร์จไฟเข้าที่ 53% นะครับ ติดฟิล์มกระจกใหม่เรียบร้อยของเดิม แตกร้าวนะครับนี่นะฮะแตก ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะกระจกเซ็นเซอร์ heart rate เซ็นเซอร์ heart rate ทำงานนะครับตามปกตินะครับ กระจกเซ็นเซอร์เหมือนใหม่จุดชาร์จเหมือนใหม่บาร์โค้ดมีเราก็ย้ายมาให้นะครับ มาพร้อมชุดปุ่มกด ก็ นำไปจับสัญญาณ GPS นะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อย นะครับ ก็ต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมนะครับ เซ็นเซอร์ heart rate ทำงานได้ตามปกติแล้วนะครับ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า นะครับ ต่อสายชาร์จนะครับ มอเตอร์สั่นขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกตินะครับ ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณมากครับ